นะคะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้ไปสอนการปฏิบัติธรรมนะคะ ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์นะคะ ก็ได้ความเมตตาจากท่านพระครูศรีปัญญาวิกรมนะคะ ท่านได้เมตตาให้ผ่านจากเพื่อนแม่ชีทันทลี หรือแม่ชีแอมนะคะ ก็ได้มีโอกาสชักชวนเพื่อนเพื่อนนะคะ อย่างดิฉันก็คือแม่ชี Warnuch Pongchanachai นะคะ ได้ไปทำหน้าที่และได้ทำในสิ่งที่ตัวเองได้เรียนมานะคะ ทั้งด้านปริยัติและปฏิบัตินะคะ ก็รู้สึกมีความปลื้มปิตินะคะ กับสิ่งที่ได้ทำไปนะคะ เพราะว่าเด็กๆนะคะ หรือนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์นะ น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ดื้อนะคะ คือบอกอะไรนะคะ ก็ทำกันทั้งนั้นนะคะ คือใหม่ๆ เด็กๆ หรือนิสิตเนี่ย ก็อาจจะไม่เชื่อใจนะคะว่าแม่ชีจะมาทำได้หรืออะไรเนี่ยนะคะ ก็เลยได้ช่วงสอบอารมณ์นะคะ ก็ได้บอกเด็ก ก็ได้บอกนิสิตไปนะคะ ว่าถ้าคุณไม่ศรัทธาในคนที่คุณสอนนะคะ การปฏิบัติของคุณก็จะไม่ถึงไหนนะคะ พอมารอบสอบอารมณ์รอบที่สองนะคะ รู้สึกเด็กเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่พวกแม่ชีเราทั้งสองนะคะ คือแม่ชีแอมกับแม่ชีนุชเนี่ยได้ถ่ายทอดไปนะคะ เด็กๆก็ได้เห็นว่าสิ่งที่พวกเราได้พูดหรือได้บอกให้นิสิตไปนะคะ แล้วเขาเอาไปทำกันนะคะ ก็ได้สะท้อนกลับมาว่า อย่างเช่นคนที่โกรธนะคะ หรือโทสะแรงก็เบานะคะ เบาในการโทสะลงนะคะ แล้วบางคนก็หน้าตานะคะ ไม่เบิกบานเลยนะคะ เขามีเรื่องคิดกันนะคะ ทางแม่ชีเราทั้งสองก็ได้ให้เขากำหนดรู้นะคะ ในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนมา และให้เราปฏิบัติด้วยตัวของเราเองนะคะ พอเด็กๆหรือนิสิตท่านได้ทำนะคะ เขาได้ทำกันนะคะ ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงคือใบหน้าเขาดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ปรารถนาของแม่ชีทั้งสองนะคะ ที่ได้ทำนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองได้ศึกษามาด้วยของจริงนะคะ ในกาย ในใจหรือในรูปในนามของเรานะคะ ทำของจริงๆมานะคะ ก็รู้สึกปิติอย่างสูงนะคะ